ครับ
ครับสวัสดีครับ
สปายฟาร์มครับผม
ครับสวัสดี หอยปอเนาะ
ครับ
ครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนสมองสมบอลครับเมื่อนี้อนันต์ออนทัวร์ พามาเบิงว่าอยู่ที่สปายฟาร์ม
ครับ
บ้าน
บ้านหนองกุงตำบลหนองกุงอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับ
ครับอยู่ใกล้ๆตลาดนัดโคกระบือหนองกุงกระต่าย
ที่
เส้นหน้าเชือก ไปหน้าหินสลัด
บ้านยางครับครับผมนาเชือกพยัคฆ์
พี่น้อง ขันผ่านมาสินี่ก็สิผ่านบ้านหนองกุงเนาะ
ครับ
พี่น้องผ่านไปมาก็ล่องแวงนะครับแวะปั๊บมาเบิ่งงัวนะครับมีตัวมักนะครับเนาะครับต่อจากนี้ไปคันพี่น้องมักครับเบอร์ผมขึ้นไปให้ หรืออย่างว่าเบิ่งตัวจริงก็มาครับบ้านที่ แจ้งไว้ข้างต้นนี่ครับเนาะบ้านหนองกุงครับมื้อนี้ห้อยปอ
ครับผม
มื้อนี้จักโตจักแม่จักโคมมื้อเนี่ย
มันนี่สี่โคมครับ1 2 3 4 4โคม กับแม่จามอีก3โต แม่มันตัวหนึ่ง
ครับผม ครับราคาต่อจากนี้ไปครับพี่น้อง สิพาเบิ่งนะครับเนาะไล่ไปเบิ่งแต่ละโคมแต่ละตัวครับเบิ่งโคมแรกโคมแรกเป็น
แม่ลูกลูกผูครับ
เบอร์หนึ่งนะครับเด้อนี่เดี๋ยวผู้โชว์เบอร์ลงมาครับ <laughs> เบอร์หนึ่งครับแม่ลูกลูกผูลูกสีแดงแม่สีขาว
แม่ลูกลูกผู
โคมนี่
ลูกแรกเลยครับ
เปิด ราคาไปรับเลยครับ
40,000 บาทครับ
40,000ถึงเพียง
ครับผม
ครับโคมนี่ซื้อ40,000ถึงเพียงครับเป็นงวดลูกที่เท่าไหร่ครับนี่
ลูกแรกครับ
เป็นงวดลูกแรกแม่สูงหลายปานใด
140ด้วย
แม่สูง140แล้วครับเด้อ ครับสิผ้าเบิ้งอ้อมๆครับบาทนี่
เป็นการกะด้วยครับไม่เป็นการวัด
กะอยู่วาง140เนาะ
ครับ
ครับ ประเภทแม่สีขาวแต่ว่าแม่นี่ให้ลูกแดงแดงพี่น้องให้ลูกผูนะครับเด้อตัวต่อไปพี่น้องทับเข้าไปนี่ เพิ่นสลับให้ก็สิเป็นตัวแม่นะครับเนาะ เอาครับซื้อเอาอนาคตอนงอมนะครับเนาะ
ให้ลูกดีอยู่
แม่นี่ครับแม่ลูกลูกผูครับเป็นงัวลูกแรกถือว่าได้สดเนาะ
แมน
ได้สดครับแม่เพิ่นก็สิบ่ทันอ้วนปานใดเด้อพี่น้อง แม่เพิ่นก็จอยแหน่จักหน่อย
ลูกกินนมแน่อยู่
เพราะว่าน้ำเลี้ยงเพิ่นก็สิบ่เก่งปานใดพี่น้องมองผู้ใดหญ้าดีๆหญ้างามๆครับ อ้วนอึ้งตึงขึ้นราคาคนละแบบเลยเด้อครับนี่แม่นี่ เปิดไป 40,000 เนาะ
40,000 เพียงๆครับ
ครับโคมแรก 40,000 เพียงๆส่วนทรงนี่จังไดส่วนทรง
ต่อรองได้คือเก่าละ อันนี้ก็จะเป็นตามระยะทางคนอยู่ครับ
ตามระยะทางเนาะ
ครับ
คิดไปตามระยะทางเลยพี่น้อง ทุกตนทุกตัวนี่ต่อได้เนาะ
ต่อได้หมดครับ
ครับต่อได้เมื่อสุดตัวได้ครับต่อจากนี้ไปครับอ่ะ โคมแรกแม่ลูกลูกผูลูกแรกครับราคาเปิดไปอยู่ 40,000ครับแม่ขาวลูกแดง ครับเบอร์2ครับ
แม่ลูกลูกผูขึ้นกันครับ
เป็นงัวแม่ลูกลูกผู
แม่โค้งไง
แม่นี่พาลูกมาจากตัวหน่อยแม่นี่เนาะ
3 ตัวครับ
ตัวที่เห็นนี่ตัวที่สามมันบ่
แมนครับผม
โอ้ตัวนี้ พาลูกมาตัวที่เห็นนี่ตัวที่สามนะครับเด้อ บาทนี้แม่ลูกโคมเนี่ยเปิดราคาไปแล้วนะครับ
47,000 บาทครับ
47,000 บาท ครับ47,000 บาทลูกตัวที่สามลูกได้จักเดือนละนอครับนี่นอ
ลูก4 เดือนครับ4 เดือนกว่า
4 เดือนกว่า
ครับ
แม่สูงอยู่เท่าไหร่ครับ
โอ้150กว่าอย่างไรเนาะ150บวกอยู่ดอก
กะเนาะ
150เนาะกะดิ
พี่น้อง
เนี่ย
กะมี150บวก ครับแม่นี่โค้งสร้างไงด้วยครับเด้อ
ถึงบ่
โค้งสร้างไงสูงแข้งขาไงน้ำไต้น้ำลางลึงเง่าอาดลาดนมชัดเจนครับ พูดครับ นมดีนะครับแม่นี่นมดีเป็นรูปสีหนังหนาๆจังน้อยอยู่เลยเนาะ
ครับ
เป็นง่วนหนังหนาเติบอยู่เลยครับแม่นี่พูด
ช่วงนี้มันง่วง
พี่น้องที่มาโค้งสร้างไงสีนะครับเด้อ เอาเป็นแม่พันธุ์แม่คอกแม่หลักครับ พอแดงๆ พอลอยๆใส่เข้าไปเด้อครับเด้อเนี่ยโอ้คักขนาดเนาะครับเนาะ นี่ครับทอดตัวแม่เพิ่นนี่มันก็โค้งสร้างไงเบิ่งลูกเพิ่นเด้อครับบัดนี้ลูกอันนี้สูงอยู่ประมาณ
110
120ขึ้นบ่
110 120 110นี่นะผมว่า
ประมาณนี้เนาะ
ครับ
สีว่าง110 120นี่ครับลูกชายเพิ่นเนาะ
ไม่เกิน
นี่ครับเบิ่งแข้งเบิ่งขาแม่เพิ่นเด้อเบิ่งเล็บครับเล็บดี เล็บดีทั้งแม่ทั้งลูกครับลูกผู้ลูกตัวต่อไปนี่ น่าจะตัวแม่เนาะ
ครับผม
ครับแม่นี่เลย
มันแม่นี่ครับเป็นตัวก้อนเป็นตัวแม่ครับ
ตัวนี้ตัวผู้
ครับ
ครับเขามันสลับไปสลับมาก็คือตัวต่อไปตัวแม่
ง้ออยู่น้ำบานนี่แหละมัน ครับ
แม่นี่ลูกตัวที่สามลูกตัวที่สี่นี่เอาพี่น้องไปทับเอานะครับเนาะในราคาอีกตัวนึงครับ
47,000 บาทครับ
ครับพี่น้อง ครับต่อมาเบอร์ที่
4ครับ
สี่
แม่ลูกลูกผู
เอาพี่น้องเบอร์ที่สี่ด้วยครับเด้อก็เป็นงัวแม่ลูกลูกผู้คือกัน
ครับ
แม่สี่แม่นี่เพิ่นออกสีมุมๆเรียบบาทนี่
สีคุมมุม
แต่ว่าลูกกับสีคือกันเนาะ
ครับสีคุมมุมเหมือนกันล่ะ
โอ้ให้ลูกเขาท้าต้นนี่แม่
ครับลูกแรกเด้
ลูกแรกตัวเป็นคนลูกแรกเนาะอันบ่
ครับแม่ลูกแรกครับ
โอ้งัวกับเบิ่งเด้อครับเด้อ
โบดอยู่ดอก
นิสัยดีๆเชื่องๆนะครับงัวนี่เบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งเล็บเนาะครับเนาะ แม่นี่สูงอยู่หลายปานใดครับแม่นี่
น่าจะ100เกือบ140อยู่หน่อยเนาะ
เอาครับพี่น้องเห็น วัดเบื้องหน้าจะเห็น 140นะครับเด้อสิมี140นิดๆนะครับเนาะ
100
เป็นงัวลูกแรกสูงประมาณ140เบิ่งลูกไส้เพิ่นครับบัดนี้ นี่ โอ้แม่นี่ให้ลูกเขาท่าด้วยนี่เนาะ เป็นลูกตัวดีเติบเบิ่งบั้นท้าย เงาขาลามดีนะครับตัวนี้เงาขาลามดีสีออกสีมุมๆดำๆแดงๆครับ หนารอครับเพิ่นนี่หนารอ เบิ่งความหนาความย่นเบิ่งเล็บลูกชายเพิ่นโอ้แม่นี่ให้ลูกเก่งเติบครับนี่ นี่ครับ พุ่นอะ ให้ลูกดีเติบของเพิ่นอยู่เด้
ลูกงามลูกงาม
เนาะนี่โอ้ขอทาเอาพี่น้องครับ เสือเอาอนาคตอนาคตมันครับ ราคา
48,000 บาทครับ
48,000 บาทครับ ครับเบอร์ที่3นะครับ
แม่ลูกลูกผู้
วางหันเบิ่งเบอร์ที่4นะครับเนาะ
<laughs>
ไล่เป็นเบอร์ได้พี่น้องเด้อวางหันเบิ่งเบอร์ที่4บัดนี้เป็นเบอร์ที่3นะครับแม่ลูกลูกผู้คือกัน นี่ครับลูกหัวตาน้ำได้เพิ่นไปเล่นสาวอยู่
มันดื้อมันดื้อลูกมันดื้อเนี่ย
เอาครับแม่นี่ก็เว้าเรื่องแดงนี่ก็แดงทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ
ครับ
ลูกเพิ่นนี่ขอบตาดำขอบหูดำหน้าขาดำเบิ่งหน้าตางามรอรูปรอได้ครับ รูปรอ สีแดงขึ้นกับแม่เลย แม่สูงหลายปานนี้ครับนี่
140บวก
แม่มี140บวก
ครับ
ลูกตัวที่เท่าไหร่เพิ่นนี่
มัน3หรือ4เนี่ยครับ
บ่3กับ4
ครับ
พี่น้องแม่นี่บัวลูกที่3กับลูกที่4นี่ครับลูกชายเพิ่น
ว่าเขาเราเบิ่งยาก
<laughs> เขาจักสิ น่าจะ3เนาะน่าจะ3 แม่เพิ่นก็บ่ได้อ้วนปานใดเนาะ
ว่าจะไหน3 แม่น
มีจอยแหน่จังซี่ครับซื้อไป มีหญ้าดีๆให้กินนี่ขุนอ้วนตึงๆขึ้นนี่โอ้กำไรมาเลยเด้เนาะ แต่ว่าลูกเพิ่นรอเด้เนาะ
รออยู่ครับ
ลูกรอเติบพอสมควร
แต่ว่าขาดแต่หญ้าละ
ขาดน้ำเลี้ยงขาดหญ้าเนาะ ครับราคาแม่ลูกแดงๆนี่ห้องไว้แล้วเด้
47,000 บาทครับ
47,000 บาทเอาพี่น้องบาท 47,000 บาทเด้อครับเด้อมาเบิ่งด้านนี้นำนะครับเนาะนี่ ด้านดากด้านหางด้านก้นทั้งแม่ทั้งลูกครับติดเครื่องดำครับแม่นี่ขอบตาขอบหูเครื่องดำนม ชัดเจนดีครับนมสวยนะครับเนาะนี่ครับ นี่ลูกชายเพิ่นเด้อครับเด้อราคา 47,000 เด้อเนาะ
ครับ
อ่ะ 47,000 ครับโคมที่3
เบอร์
ครับต่อไปนี่เบอร์หาเด้อพี่น้องนี่ครับ
แม่แยกลูกครับ
เบอร์หานี่เป็นงัวแม่แยกลูกมา
ครับ
ลูกน่าจะตัวที่เท่าไหร่ครับต่อไป
ตัวที่2เองครับตัวต่อไปตัวที่3ครับ
ตัวที่3พาลูกมา2ตัว
ครับ
แม่นี่พาลูกมา2ตัวเบิ่งจากนมนี่คัดๆอยู่เด้อครับเด้อ
เริ่มไทยลูกมันไทยลูกมาเบิ่งเนาะ
หัวตาแยกลูกใหม่ๆบ่
ลูกเล้าแดงยังคักเลยครับนี่งัวไทยบ้านนี่ล่ะ
งัวเฮาน้ำบ้านหาน้ำบ้านไทยบ้านบ่
ครับ
เพิ่นให้
ขายไปซื้อปุ๋ยวะ
โอ้ ขายไปซื้อปุ๋ย
เราเอาลูกไว้ลูกมันแดงลูกงามครับ
ได้ปุ๋ยพ่อ10ถุงหมดละ
ไม่ มันก็บ่ได้แล้วถุงพัน แม่นพันเท่าไหร่แม่น 2,000 ใหญ่
3,000หมดเลยปุ๋ยตัวเนี้ยแพงขึ้นตะพื้นตะพื้นเด้
โอ้ยแล้วมังสันเดียว
ขายเข่าเครื่องทงค่อยจะค่าปุ๋ย <laughs> เอาพี่น้องตัวนี้แยกลูกมาเด้อครับเด้อเป็นว่าบ้านๆนี่แหละครับ เบิ่งจากสภาพแล้วครับแยกลูกไม่ไหมเนาะ
แม่น
หนังหนาเติบความสูงอยู่ประมาณ140ชน
น่าจะ
น่าจะเนาะ
จะกันกาเนาะ
กาครับ บวกลบเด้อพี่น้องเด้อบวกลบ เป็นลูกตัว ที่
ตัวที่3ตัวต่อไป
3ตัวต่อไป เบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งเล็บเอาใส่ได้แล้วครับว่าน้ำมันบ้านเท่านี้แหละเนาะราคาเปิดเวลาไหนครับ
34,000 บาทครับ
30,000กับอีก 4,000 พี่น้องมันขึ้นมานี่ไปทับเอาเลยมักเลือดสำใดก็ทับบ่โลดมักน้ำบานก็ทับน้ำบานเนาะครับเนาะ อ่ะ เขามันสิเป็นงัวเขาเก่งจักหน่อยเนาะ
<laughs> แต่ว่ามันก็งามอยู่เด้
เก่งเขาจักหน่อยเด้อครับเด้อแต่ว่านมดีดีเด้ เรื่องนมเรื่องผิวหนังเรื่องน้ำใต้น้ำล่างเพิ่นนี่ กับราคาส่ำนี้เนาะครับพี่น้อง นี่ครับ มีเงินอยู่ส่ำนี้ก็ได้แม่งัวเอาไปทับเอาเด้อครับเด้อ ลูกออกมายืนเฮี้ยงนี่ ทับพอดีๆนี่บ้า ราคา เงินนี่ก็เป็น เห็นเงินเป็นกว่าเป็นกำผลละพี่น้องนี่เอา นี่ครับน้ำไต้น้ำรางเพิ่นงามเลยครับเงาอาดลาดตัวนี้เนาะ ราคาอยู่
4,000 บาทครับ
34,000 บาทครับ
เบอร์
ครับตัวต่อมานี่เบอร์6 นี่ครับ
แม่มันครับ แม่ท้อง
จำไว้เด้อครับเด้อแต่ละเบอร์
ครับ
มักเบอร์ใดจำไว้ครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์6เป็นแม่ม่าน
ครับผม มันท้องรับประกัน
รับประกันท้อง
ครับผม
ทับอีหยังไว้ครับ
ผสม โตครับผสมโต
อ๋ออันนี้ผสมตัวไว้เด้อครับเด้อบาดนี้
ครับผม ครับ
ตัวนี้ความสูงน่าจะอยู่ 103น่าจะอยู่103ชนๆพอดีเนาะ
130พอดีครับ ครับพอดี
หน้าแดงหลังท้ายๆแดงส่วนท้องนวลๆ
ลูกคนกระแดงอยู่
ลูกตัวใดในท้องนี่
ลูกตัวที่3หรือ4นี่ครับ
บ่3กับ 4น่าจะอยู่3เนาะ
ครับ
เบิ่งจากผิวหนังครับ น่าจะอยู่3เบิ่งจากผิวหนังนะครับเนาะ นี่กกหางไงอวบนะครับตัวนี้ลำหางตรง ฝ้อยหางหอดดินมับเลยโอ้ตัวนี้หางงามครับ สภาพเรียบดี น้ำใต้น้ำล่างลึงเห็นนี่ครับงวดไทยแต่เห็นลึงอยู่เนาะ งวดไทยก็เห็นลึงเงาโอ้ย้อนของเพิ่นอยู่ ทรงเพิ่นเป็นทรงพุ่มๆอ่างๆจากหน่อยครับ ทรงจังสี่นี่
หนังหนาดีดอกครับ
ก็คาดว่าให้ลูกงามนั่นล่ะกินหญ้าเก่งนั่นล่ะตามตำราเนาะ
ครับ
ครับแม่นี่เปิดไปแล้วเลยครับ
30,000 บาทครับ
30,000เพียงๆ
ครับผม
โอ้พี่น้อง งัวแม่ม่านรับประกันทองเอ้ารับประกันทอง จักเดือนครับตัวนี้
ตัวนี้3-4 เดือน4 เดือนครับ4 เดือนนั่นแหละเพราะว่าผมก็เอามานี่
รับประกันทองอยู่ 4 เดือนนะครับเด้อ
เดือนหนึ่งแล้ว ผมมาเลี้ยงไว้เดือนหนึ่งแล้ว
เดือนน้ำเฮาเดือน สิงหาเนาะ
ครับ
สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา
ครับ4 เดือนละ 4 เดือนแล้วครับ
ปลายปีน้ำเฮาเด้อครับได้กินน้องได้นี่ พี่น้องไปรุ่นเอาลูกจักสีงามบ่งาม
เกี่ยวเขาละได้แท้
แต่ว่าเบิ่งทรงเพิ่นนี่เป็นตาให้ลูกงามเด้ ทรงจังซี่ ผู้ใดได้ไปก็ให้เป็นตัวแม่เด้อครับเด้อ ผู้ใดมักแม่ก็เป็นตัวแม่
มา มันตัวเมียเนาะ
ครับหมานๆครับพี่น้อง
ครับ
ครับต่อมานี่เบอร์ที่7ครับนี่ครับโชว์กันให้เบิ่งเลยนะครับเนาะ
แ
เบอร์ที่7นี่เป็นงัวอีหยังครับนี่
ม่แยกลูกกันครับ
เป็นงัวแยกลูก
ครับผม
โอ้ให้นมขัดๆอยู่ตัวนี้เนาะ
แม่เราห้องมัดมือวะ
นี่ครับหัวจะแยกลูกเพิ่นไป อันลูกที่แยกไปตัวแม่ตัวผู้
เป็นตัวผู้ครับ
ตัวผู้
ครับผม
ลูกตัวที่เท่าไหร่
ตัวที่2
ตัวที่2โอ้ตัวต่อไปนี่พี่น้องไปทับเอานี่ได้ตัวที่ 3แม่นี่สูงหลายปานใดครับ
ครับ 130นิดๆนี่นะครับ
มี130ขึ้นแน่นอนครับ
ครับผม
แม่นี่เบิ่งจากเนื้อหนังมังสาเราเป็นงัวหนังหนาดีครับ
สดๆใหม่ๆอยู่
ลางคนก็ว่างัวดูกหมูนะครับเด้อนี่เพิ่นขาน้อยๆเนื้อหนังมังสาหลายๆนะครับเด้อน้ำไตน้ำลางลึงเง่าอาหลาดเด้อครับตัวนี้บ้านท้ายลามดี มาเบิ่งหน้าก็สดๆอยู่เด้ครับนี่ไอ้สดเด้อครับ สูง 130ขึ้น
แอน นี่ให้ลูกปีต่อปีตรงนู้นเนี่ย
นี่ครับเล็บนี่ถือว่าดี น้ำ
เล็บดีแข้งขาดี
นมนี่ชัดเจนครับ <laughs> นมขัดๆอยู่ว่าเพิ่งแยกลูกไปบ่ทันถึงอาทิตย์บ่
แถม ยังเชื่องความงัว
แม่นี่ราคาเปิดไปร้านเลยครับ
27,000 บาทครับ
นี่พี่น้องไปทำเอาครับ 27,000 บาทได้งัวเป็นหูบหนังหนาซาดีอยู่ ผู้มักงัวดูหมูเด้อครับเด้อโครงสร้างซุ่มหมูนี่นี่
ให้ลูกเลี้ยงนี่คือกันครับ
ซุ่มหมูนี่นี่จ่อยยากบ่กินหญ้าบางสองมื้อนี่ก็ยังบ่เห็นดุกสวงนะครับนี่ บ่เห็นดุกสวงคือหมูเด้อครับงัวซุ่มนี่ มันสีหนังมันหนาหนังมันหนา ครับเบอร์8ครับ
อันนี้กับแม่มันครับแม่ท้องกันครับ
โอ้เบอร์8นิ่งขนาดเลยครับเพิ่นนี่
เชื่องเชื่องครับ
บ่ได้ผูกเสียกกันบ่
แม่น
ห่วยคือคุณคักแท้ เป็นตาอยากได้แท้นี่ไหม
งัวป้าเจ้าของนี่แล้ว
โอ้งัวจะพี่น้องเจ้าของที่
ครับงัวพี่น้องงัวป้า
โอ้ยืนถ่ายคนถ่าย YouTube เซ้ยเลย
เราขายไปซื้อปุ๋ยกันเนี่ย
นิ่ง เชื่อง งัวแม่ม่านรับประกันท้องบ่
รับประกันครับ
จักเดือนแล้ว
อันนี้3 เดือนครับ
ตัวนี้ท้อง3 เดือนเด้อครับ
น่าจะ 2 ถึง 2 เดือนกว่าถึง3 เดือนครับ2 เดือนกว่า
เป็นงัวท้องแรกกันบ่
แม่นครับ
ครับเป็นงัวแม่ม่านท้องแรกท้องสาวสูงมันไดตัวเพิ่นสูง
130 นิดๆเดือนครับ 130 นะครับ
มี มีเห็น พี่น้องดึงแต่ละเม็ดน่าจะมี 130ลำโตดีครับ
ครับ
หลังตรงดีลึงเห็น
สีกับผ้าใดอยู่
เล็บใส่ได้สีกะบ่ขี้ได้ขี้เลียนะครับเด้อ
ครับ
เป็นงัวคุณคักนี่พี่น้อง
เชื่องครับ
นี่เอานี่คือผมบายนี่ครับนี่
โอ้เราเลี้ยงอย่างดีดิเราเลี้ยงโอ้จนซ้ำลูก้วะ
โอ งัวจะได้ไปคุณทักเถเป็นตาอยากได้เด้งัวจังสี่นี่
ทั้งขายทั้งให้เราอ่ะ
โอ้ ผู้ใดก็เอาไปเป็นนอเป็นแนวมันเด้อครับเด้อนี่งัวคุณสิครับนี่จับง่ายบายง่ายเลี้ยงง่ายครับมันหาหญ้าหายูให้กินนี่ ราคาเท่าไหร่แล้วครับนี่
33,000 บาทครับ
33,000 บาทโอ้งัวคุณ บ่ผูกกับเสียครับ ครับเบอร์ที่9อ้าว 9ดี10ดีแล้วครับบาทนี่
ครับ ครับ สาว
มาฮอดแล้วเด้อครับเด้อเบอร์9 ครับ
สาวพร้อมผสม
โอ้มีงัวแม่สาวติ
ครับผม
บื้อหนังหนาแท้ บามันหลายเด้อตัวนี้เนาะ
โอ้แมนครับแมนครับ
ติดบามันหลายเด้อเบิ่งพุ่นน่ะเพิ่น
ลึงก็ดีดิ
เบิ่งกันลึงมันย่อยหยดๆเลยอยู่ลึง
ครับ
เบิ่งต่างข้อพุ่นน่ะ
เงาดีพุ่นครับ
ต่างข้อยาวลึงย่อยหยดๆเลยครับลึง
เป็นสีแดงมาอีก
เล็บมาเบิ่งไอ้เอามาเบิ่งหางครับนี่หางจูดินมับพุ่นน่ะ ลำหางตรงครับโค่นหางอวบบันไทย โอ้บันไทยตูนตูนนุ่นๆนะครับเด้อ นี่บันไทยตูนนุ่นครับทรงเหลี่ยมดี แม่นี่เป็นบามันมาหลายเติบ พุดะ
แมน
สูงอยู่เท่าไหร่ครับตัวนี้
135อยู่ว่าไอ้ถอดบ่
วัดเบิงเห็น135เนาะ
ครับไม่ประมาณนี้ละ
เอาครับเบิงหน้าเบิงตาด้วยครับเนื้อขอบตาบ่ดำขอบหูบ่ดำหน้าขาบ่ดำ หน้าผากไง นุ่นๆตุนๆครับอ่ะแม่นี่ครับผู้ใดที่หาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกแม่คอกแม่ลักนี่อีกแม่นึงครับ ลำตัวดีๆหนังหนาหนาทรายครับราคาเปิดไปแล้วนี่ครับ
36,000 บาทครับ
30,000กับอีก 6,000ครับตัวสุดท้ายท้ายสุด
ครับ ครับผม
ของสไปฟาร์มนะครับเนาะ
แม่นครับ
ครับพี่น้องครับ ผ้าเบิ่งมาเบอร์1ฮอดเบอร์9พี่น้องมักโตใด อยากมาเบิ่งตัวจริง เขามาเบิ่งได้ทุกมื้อทุกเวลาเนาะ
เปิดทุกมือครับอยู่ทุกมือมีคนอยู่ทุกมือครับ
มีคนอยู่นี่ซุมื้อมาเบิ่งมาจับมาบายมาหลวมมาค้ำเบิ่งเอามาต่อมาจับมาต่อเอาตัวใดมักก็จะค่อยเอาเนาะ
ครับผม แม่นครับ
เบิ่งจับเอาพี่ละ
ซื้อมันถือใจเจ้าของละ
ก็ว่าถือใจคักละกับราคานี่ค่อยเอาเนาะ
ครับ
หรือเห็นในกล้องเห็นในรูปในภาพเรา
ว่ามันตัวน้อยหรือตัวใหญ่อยากหูว่าตัวน้อยตัวใหญ่มาเบิ่ง
เห็นในภาพเรา
ครับ
ถือใจแล้วล่ะ
มาเบิ่งตัวจริงเลยครับ
โทษเลยเบอร์ขึ้นไปนี่เนาะ
ครับผม
ขึ้นไปสองเบอร์
แมนเบอร์หวานห้อยปอก็ห้อย
เบอร์ห้อยปอกับเบอร์น้องหวาน
น้องหวานครับ
นี่ครับนี่เบอร์ขึ้นเบอร์สองคนครับนะครับพี่น้อง พอกันคลิปหน้าใช่ไหมเนาะครับเนาะ
ครับผม
มื้อนี้ผม อนันต์ออนทัวร์สปายฟาร์ม ห้อยปอ
ครับ
น้องหวาน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ